หมายสูงปีพี่น้องๆเขาได้ก็เขาตั้งเสียงค่ะ เฮามาเห็นหลีกไตซ้อมกันตอนหกสิบห้ายาวค่ะ กาอาปอตาแพทย์ในค่ะเนาะเสียงออกมันเตวาหือนี่ค่ะเฮามาอ่านขวาซ้อมกันลอยๆค่ะ กาอาปอตาแพทย์กัด กาอาปอตาแพยากาด กาอาปอตาแพยักจำกัด กาอาปอตาแพจำนากัด กาอาปอตาแพจำไตกาด กาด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  ขาอาปอตาแพทขาด ขาอาปอตาแพยาขาด ขาอาปอตาแพยักจำขาด ขาอาปอตาแพจำนาขาด ขาอาปอตาแพจำไตขาด ขาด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  งาปอตาแพทงัด งาปอตาแพยากงาด งาปอตาแพยักจำงาด งาปอตาแพจำนางาด งาปอตาแพจำไตงาด งาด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  จาปอตาแพจัด จาปอตาแพยากจัด จาปอตาแพยักจำจัด จาปอตาแพจำนาจัด จาปอตาแพจำไตจัด จัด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  สาปอตาแพสัด สาปอตาแพยากสัด สาปอตาแพยักจำชาด สาปอตาแพจำนาสัด สาปอตาแพจำไตสัด สัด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  ญาปอตาแพหยัด ญาปอตาแพยากหยัด ญาปอตาแพยักจำหยัด ญาปอตาแพจำนาหยัด ญาปอตาแพจำไตหยัด หยัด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  ตาปอตาแพตัด ตาปอตาแพยากตัด ตาปอตาแพยักจำตัด ตาปอตาแพจำนาตัด ตาปอตาแพจำไตตัด ตัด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  ทาปอตาแพทัด ทาปอตาแพยากถาด ทาปอตาแพยักจำทาด ทาปอตาแพจำนาทัด ทาปอตาแพจำไตทาด ทัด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  นาปอตาแพทนัด นาปอตาแพยากนาด นาปอตาแพยักจำนาด นาปอตาแพจำนานาด นาปอตาแพจำไดนาด นาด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  ป่าปอตาแพทปาด ป่าปอตาแพยากปาด ป่าปอตาแพยักจำปาด ป่าปอตาแพจำนาปาด ป่าปอตาแพจำไตปาด ปาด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  พาปอตาแพทพาด พาปอตาแพยากผาด พาปอตาแพยักจำพาด พาปอตาแพจำนาพาด พาปอตาแพจำไตพาด พาดผาดพาดพาดพาด มาปอตาแพทมัด มาปอตาแพยากมาด มาปอตาแพยักจำมาด มาปอตาแพจำนามาด มาปอตาแพจำไตมาด มาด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  ยาปอตาแพยัด ยาปอตาแพยากหยาด ยาปอตาแพยักจำยาด ยาปอตาแพจำนาญาด ยาปอตาแพจำไตญาด ยาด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  ลาปอตาแพลาด ลาปอตาแพยากลาด ลาปอตาแพยักจำลาด ลาปอตาแพจำนาลาด ลาปอตาแพจำไตลาด ลาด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  ว่าปอตาแพทวัด ว่าปอตาแพยากวาด ว่าปอตาแพยักจำวาด ว่าปอตาแพจำนาวาด ว่าปอตาแพจำไตวาด วัดวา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 ด หาปอตาแพทหาด หาปอตาแพยากหาด หาปอตาแพยักจำหาด หาปอตาแพจำนาหาด หาปอตาแพจำไตหาด หาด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  อาปอตาแพทอาด อาปอตาแพยากอาด อาปอตาแพยักจำอาด อาปอตาแพจำนาอาด อาปอตาแพจำไตอาด อาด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  เอาค่ะหมายสูงค่ะหมายสูงปีปีน้องๆเขาได้ก่อเขากูก็ค่ะ